โทเอสัตว์เยมาถึงกันให้กูปรับภาพเลยนะโอเคเก็จะหลือกินนะครับผู้ผมท้าต้สั่งนี่เกมส์สไนเปอร์ e อดิทบี2รีเมคใช่ไหมเพราะแบเกมนี้มันออกปี19ก็เลยเห็นว่ามันจัดโปร,โรดลดราคากรเดี๋ยวมาล่าไข่กันอืมฮืม,อมขอบเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้เวลาเปลี่ยนภาพอยู่ดิเพอเอาตาราทำไมครับ กลางอกลางนะโอเคต่อมา L เอริโอลดเสียงหน่อยสักเจ็ดสิบโอ้สักเจ็ดสิบโอเคคอนโรลคอนโทรเลอร์ไมู่ดไมู่ดเกมเพลย์ซับมา คอนชนบัตเันคอนเชิร์เดอร์อะบอกบอกบอกด้วยว่าไม่รู้ถพ่งมาเล่นแล้วก็โอเคน่าจะเสร็จ้วมัง้งเฮ้ยมีดีมาตีเพียเยอะด้วยโอเคก็เล่นเป็นแบบซิง <c oughs> เกิลกันเพราะว่ามาคนเดียวเพื่อนมันน่าจะไม่ว่างสไนเปอร์คอสตอม Hitler's war machine, once unstoppable, was now in retreat. The Allies in the West and Russia and the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip. Germany's last hope wonder weapons. Racket, a huge leap forward in the history of military technology. It was a weapon the system the to herald a new form of warfare. And even faster than the, the speed of sound, it struck yank. without warning. The Nazis launched over 3,000 rockets in a desperate attempt to reverse history. It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris, and London. After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England. But already, the Allies were looking to the future, to the next war. The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top secret operation over Many of the architects of the V2 program had already been acquired. But not all. With the circle, Germany's last ditch defense for block by block. Total defeat only days away. Those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen. ภากนรกปสันอรไอเซนเบิร์กกำลังเจรจาลับเพื่อให้ผู้คนปลอรัทีอาโอเคครับสำหรับนี้ผมซีรีส์สไเปออีเป็นครั้งแรกก็ถ้าตายมาผมก็ตัดคลิปบางส่วนออกนะอันนี้ผมบอกก่อนได้ล่วงหน้าโอเคลุยมาเก เดินไปทางที่จุดเหลืองอดีอยู่สเตปินกรากดอีกรอบหนึ่งโอเคเหมือนสตาร์วอร์เป๊ะๆอ่ะฮะอันนี้สอนหมดสอนอยู่เซิร์ชเตอแมปอ๋อเปลี่ยนสุนเนาะ เปิดอือ้มอ,อาร์บีสเตปเฮ้ยอันนี้หมดอันนั้นอยู่สุดสอน Berlin rausgekommen? Ich weiß es nicht. Nicht wesentliche Kommunikationen sind verboten. Was war das? Die bei die bei die bei. Er ist hier. Wer ist dort? Oh, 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 okay. Undo. สอนนะแต่ก็ไม่จำหรอกกดวายเข้า

เอฟช็อตปืนสั้นมันมีระธบุธงมันอยู่แล้วก็เดินตรงไปมาพร้อมละหมดฝึกสอนอะไรครับไม่จำอยู่แล้วตายม,มาก็ตายเล่นไหม ครับอาจจะไม่กหรอมั้งมันรีเมคภาารีเมคครับก็ยังสวยอยู่นะอืมโอ้โหเหยียบมาเลยครับแตกมากเนื่องจากมีการเจรจา I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General. Okay. Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered, so there was no wind to worry about. I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop. I controlled my breathing to steady my aim, and then. Ah, B. Shoot. ไม่โดนหรออืมไม่โดนใช่ไหมไม่โดนใช่ไหมอ้าไม่โดนใช่ไหมเนี่ยไปต่อไป ให้เล่นแล้วแม่งทรมานมาโอเบอร์ก่อนอ๋อมาต่อเนื่งอาเฮ้ยวเฮ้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 ครับเนี่ยตึฮ้เฮ้เ กองคารนเข้าอีกเย่ yeah. มือใหม่ครับมือใหม่มือใหม่ม เฮ้ยไม่เล่นเกมนานทุกวันมีแต่งาน นไอยังไงมันก็ต้องใช้จอยเพราะอะไรมันจะได้เล่นง่ายิศ<อ>ไหนวะ อืมโอ้โหหมวเน้นเน้นอืมวิอะไรเอ่ยเปลี่ยนหมดได้ไหมชา้าเกินเอ,อ้ะสไนเปอร์วะ่ะ อุย้ยเน้นเน้นเน้นโอ้โหไม่โดนปะอื้มเน้นเหมือนกันอ่าไม่โดนใครใครใครเอาคนโอ้ไม่โดน โอ้ยใครบ้ายินอ่ไหบ้าใครใครอโหคิดหนึ่งคิดหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อืมหัวก็ได้ไอ้สัตว์อ๋อระยะหน่อย